สวัสดีครับ ผม ACHILL Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาเที่ยว อุทยานประวัติศาสตร์ ศรีเทพนะครับ อุทนี่คือผมก็จะพาพี่น้องมาเที่ยวเขาคลังนอกนะครับ เขาคลังนอกตั้งอยู่หมู่บ้านสะบือ อำเภอตำบลศรีเทพอะ อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ตามผมไปดูได้เลยนะครับว่าเขาคลังนอกเขาโบราณ เมืองโบราณของศรีเทพ จะมีความสวยงามขนาดไหนครับ ตามผมไปดูได้เลยครับ นี่คำสันนิษฐานของนักโบราณคดีนะครับว่า เขาคลังนอกสมัยที่สมบูรณ์อยู่เมื่อราวๆ สองพัน ปีที่แล้ว ก็จะเป็นลักษณะของ ลักษณะนี้นะครับ เป็นรูปเจดีย์ ที่อยู่ ข้างบนฐานศิลาแรง เราก็ไปชม แผนผัง เขาคลังนอกนะครับ ที่ผมพาท่านผู้ชมไปชมมาแล้ว ที่ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพก็จะเป็นเมืองสอง เมืองด้านในกับเมืองด้านนอกที่นี่ก็คือเมืองด้านนอกคือเขาคลังนอก ของเรา เมืองศรีเทพประกอบไปด้วยสองเมือง เป็นทิศทางเหนือของเมืองที่หนึ่ง มีถนนก่อด้วยอิฐศิลาแรงสองสายนำไปยังฐานสูง ซึ่งอยู่นอกเมืองออกไปประมาณสองกิโล ที่นี่ก็จะห่างจากเมือง ศรีเทพประวัติศาสตร์อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพประมาณสองกิโลนะครับ ด้านรูปด้านบนก็จะเป็นรูปที่ สภาพเป็นภูเขาก่อนที่จะ ขุด โบราณสถานขุดนะครับ สถานที่เขาคลังนอกตั้งอยู่หมู่บ้าน บ้านเลขที่ ตั้งอยู่หมู่ที่สิบเอ็ดนะครับ บ้านสะบือ ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ อุทยานประวัติศรีเทพทำการขุด แต่งโบราณสถาน เขาคลังนอกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่ง เมื่อประมาณสิบสองปีที่ผ่านมานะครับ พบเป็นหลักฐานเจดีย์ขนาดใหญ่ก่อสร้างด้วยศิลาแรง ผนังรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีความยาว หกสิบสี่คูณหกสิบสี่ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ สถาปัตย์ของโบราณสถาน สถาปัตยกรรมของโบราณสถานของเขาคลังนอก การขุดแต่ง โบราณคดีพบประกอบด้วย เจดีย์ประธานผังสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด หกสิบสี่คูณหกสิบสี่ เมตร สูง ยี่สิบ เมตร มีฐานสองชั้น การสถาปนาเจดีย์ขึ้นทางทิศเหนือของเมืองโบราณศรีเทพนับมีปัจจัยสำคัญ สถานภูมิประเทศเอื้ออำนวย จากการเป็นบริเวณที่ ดอนกว้างใหญ่ น้ำไม่ท่วมถึงนอกจากมีนอกจากนั้นยังมีหลักฐานทางโบราณคดีแสดงให้เห็นว่ามีโบราณสถานเขาคางนอก อาจถูกทำ กำหนดขึ้น ไว้พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นพื้นที่เฉพาะสำหรับสร้างศาสนาศาสนสถาน สำคัญของเมืองโบราณศรีเทพ โดยประกอบด้วยวัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์หลักของ การก่อสร้างเจดีย์ขึ้นอาจจะเป็นการก่อสร้าง มหากุศลอันยิ่งใหญ่ของกษัตริย์ผู้ปกครองเมือง เป็น เป็นความหมายแห่งอำนาจหรือความศรัทธา บารมีหรือบุญบุญกุศลที่ให้แก่กษัตริย์ผู้สร้าง เป็นประโยชน์มงคลและความ สวัสดีแก่บ้านเมืองอีกทั้งยังเป็นสืบต่อพระพุทธศาสนาในด้านคติความเชื่อ ที่สะท้อนผ่าน การออกแบบ องค์ประกอบสถาปัตยกรรมโบราณสถานเขาคางนอก เป็นการผสมผสานระหว่างแนวคิดความเชื่อพุทธศาสนา มหานิยานและพระพุทธศาสนา พรหมยานเรื่อง จักรวาล และบรรจุเป้าหมายสูงสุดของหลักฐาน คำสั่งสอนพระพุทธศาสนา เราก็จะเดินไปดู บริเวณรอบๆของเขาคางนอก ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหน เขาคลังนอก คาดว่าสร้างขึ้นเมื่อศตวรรษศตวรรษพุทธศตวรรษที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย คาดว่ามีอายุราวๆ สองพัน ปี เป็นศิลปะทางทวารวดีเขาคลังนอกเป็นสถานขนาดใหญ่ เนื่องจากในวัฒนธรรมทวารวดีตั้งอยู่นอกเมืองห่างจากห่างออกจากเมืองศรีเทพประมาณสองกิโลเมตร สันนิษฐานว่ามีลักษณะมหา มีขนาดใหญ่สร้างเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก่อสร้างด้วยศิลาแลง ยังคงสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ในราวพระพุทธศตวรรษที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ ถือว่าเขาคลังนอกเป็นสถานที่มีขนาดใหญ่และสมบูรณ์มากที่สุดในศาสนสถานร่วมสมัยผมก็จะพาพี่น้องเดินดูรอบๆโบราณสถานเขาคลังนอก อย่างที่ผมเล่ามาเบื้องต้นว่า เขาคลังนอกตั้งห่างออกจากเมืองศรีเทพประมาณสองกิโลเมตรออกมาทางทิศเหนือ ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วช่วงเวลาประมาณห้าโมงถึงหกโมงเย็น พระอาทิตย์ก็เริ่มจะตก อากาศก็เริ่มเย็นสบาย ผมก็จะพาพี่น้องเดินดูรอบๆ เดินดูความสวยงามของเขาคลังนอก อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเมืองเก่าบ้านเรา อุทยานประวัติศรีเทพ คาดว่าสร้างขึ้น พร้อม พร้อมกับปราสาทพนมเขาพนมรุ้ง มีวัฒนธรรมมาจากขอม สมัยขอมรุ่งเรืองอำนาจ เขาคลังนอกนี่ขุดเมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วบริเวณรอบๆเขาคลังนอกยังมี ศิลาแลงขึ้นรอบๆอีกจำนวนมาก ผมก็จะพาพี่น้องเดินดูความสวยงาม รอบๆของเขาคลังนอก ซึ่งเป็นโบราณสถานอีก ที่หนึ่งของสำคัญ ที่สำคัญของเมืองเก่าศรีเทพ เขาคลังนอกมีทางขึ้นทั้งหมดสี่ด้าน แต่ปัจจุบันเปิดให้ขึ้นทาง ด้านทิศตะวันตกทางด้านเดียว ผมก็จะพาพี่น้อง เดินขึ้นไปชมความสวยงามด้านบน นี่คือเมืองโบราณ ประวัติศาสตร์ของจังหวัดเพชรบูรณ์อีกหนึ่งที่ ที่อยู่ความสวยงาม ตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มจะตก ร่มเย็นขึ้นมาก็ ลมพัดเย็นดีนะครับ ซึ่งสถานที่นี่เขาคลังนอกก็ยังค่อนข้างสมบูรณ์ เขาคลังนอก ก็ ยังหันหน้าไปทางทิศตะวันตก หันหน้าไปยัง เขาสมอรัฐ ที่ผมพาท่านผู้ชมไปชม มาแล้วคลิปที่ผ่านมา ก็เหมือน ปาง สีเทพและปางสองพี่น้องที่หันหน้าไปยังเขาสมอรัฐ คลิปที่ผ่านมาผมก็พาพี่น้องไปดู ความสวยงามของ เมืองเก่า ประวัติศาสตร์สีเทพ มองไปลงด้านล่างก็ยังมีศิลาแลงขึ้นรอบๆองค์เขาคลังนอกของเรา ตอนนี้บรรยากาศร่มเย็น สบาย บรรยากาศ ปัจจุบันนี้ทางขึ้นของเขาคลังนอก ก็เปิดให้ขึ้นทางด้านเดียวคือทางด้านทิศตะวันตก สถานว่าเปิดให้ขึ้นทางด้านทิศตะวันตกตั้งแต่สมัยโบราณ แรกคด แรกขุดพบก็เปิดให้ขึ้นทางด้านเดียว อีกสามด้านจะปิดไว้ เมื่อก่อนที่นี่ก็เป็นภูเขา บรรยากาศตอนเย็นก็ร่มเย็นสบายดี อย่างที่ผมเคยพูดมาแล้วว่า เพชรบูรณ์ไม่มีแค่ที่ท่องเที่ยวที่เดียว ไม่มีแค่เขาค้อน้ำหนาว จุดชมวิวภูทับเบิก เพชรบูรณ์ยังมีอุทยานประวัติศาสตร์สีเทพ เมืองเก่า นับอายุราวๆ สองพัน ปี โบราณสถานที่สำคัญ สมัยทวารวดี ซึ่งสถานสถาน สถานว่าที่นี่เมืองศรีเทพเป็นเมืองหลวงของสมัยทวารวดี ก่อนจะล่มสลายไป ผมก็จะพาพี่น้องเดินไปดูด้านล่าง รอบๆเขาคางนอก เขาคางนอกยังสมบูรณ์มีความสวยงามเป็นอย่างมาก วันนี้ผมก็พาพี่น้องมาเที่ยวสามที่แล้วหนึ่งผมก็พาพี่น้อง ไปเที่ยว เขาสมอรัต ซึ่ง เป็น ที่สำคัญ อีกที่หนึ่งของ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเมืองเก่ามีโบราณวัตถุ อยู่ที่ถ้ำเขาสมอรัตด้านบนปากถ้ำ คลิปที่สองผมก็พาพี่น้องเข้าไป เมืองศรีเทพอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพด้านใน แล้วคลิปนี้ผมก็พาพี่น้องมาเที่ยวชมความสวยงามของเขาคางนอก ที่มีความสวยงามและสมบูรณ์เป็นอย่างมาก อีกที่สำคัญของ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ คือปางฤาษีที่ตั้งอยู่วัดป่า วัดป่าสระแก้วแต่วันนี้ผมอาจจะพาพี่น้องไปไม่ทันเนื่องจากวัดมีเวลาปิด หกโมง ทางวัดก็จะไม่ให้เปิดเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชม ถ้ามีโอกาส ผมผ่านมาทาง ศรีเทพผมก็จะพาพี่น้องไปชม ความสวยงามของ ปางฤาษีที่อยู่วัด ป่าสระแก้ว นี่คือ เขาคางนอก ที่ตั้งอยู่ บ้านสะบือ ตำบล ศรีเทพ อำเภอศรีเทพหรือชาวบ้านเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า บ้านศรีเทพน้อย ที่นี่ก็มีหมู่บ้าน มีบ้านผู้คนอยู่บริเวณรอบๆของเขาคางนอก เขาคางนอกที่ผมพูดมาเบื้องต้นว่าแล้ว ว่าเป็นโบราณวัตถุเป็นเจดีย์สมัยโบราณ ที่ผมเอาภาพจำลอง ถ่ายฐานภาพจำลองให้พี่น้องดูก่อน ที่ผมจะพาพี่น้องเดินดูรอบๆเขาคลังนอก คลิปนี้ผมก็จะมีมีแค่นี้ สวัสดีครับ ผม ACHILL Channel วันนี้ผมก็พาพี่น้องมาเที่ยวเขาคลังนอก เขาคลังนอกที่มีความสวยงามและสมบูรณ์เป็นอย่างมาก เป็นหนึ่งโบราณวัตถุ ยุคทวารวดี อายุราวๆ สองพัน ปี หรือตั้งแต่สมัยก่อนยุคประวัติศาสตร์ตอนปลาย ถ้าจะให้ผมพาถ้าอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมเพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ มาให้ท่านผู้ชมฟัง เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า bye bye ACHILL Channel ครับ